สวัสดีครับพี่น้องป้องปายนะครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวอุบลคนโกคือเก่าครับ วันนี้มากับแม่น้องพีมครับ มาสิมาหาเลาะป่าซื้อพี่น้อง ว่า มันสิเฮ็ดออกบ่นอนนะครับเนาะ มาหาเบิงนะครับมาไปติดตาม เบิงเลยครับว่าเฮาสิได้เฮ็ดไปแกงบ่มื้อนี้ ไปเลยครับ นะครับเนาะ คือเป็นตาสิบ่ได้แกงเถอะมื้อนี้ บ่เป็นตารู้ตนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเพิงแดง พะนะ แม่ อ้าว จังได๋ก็ไปเบิ่งกันครับว่า มันสิมีหมู่บ่นะครับมันสิพอได้แกงบ่ ไป เอ้าเห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับพี่น้อง เฮ็ดเพิง เฮ็ดเพิง เฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิงอีหยังน่ะ
เฮ็ดเพิ่งส่ง
เฮ็ดเพิงสมพะนะ เอ้า เบิ่งกันดีครับ ยายเป็นพากินอยู่ดอกเอาพุ่นได้ดอกหนึ่งพุ่นนะ พุ่นนะ บูเข้าไปเอาไหม บูเข้าไปเอาหน่อย
บู๊เลยบ่
เออบูมันต้องบูดิ
บู๊เลยเลย
เออ นะครับมันต้องบูแล้วจังหวะนี้มันต้องบูบ่บูบ่ได้ เฮ็ดก็อืดอืด อ่าเยี่ยม โอ้ย ไปแต่ได้แกงบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ไป อ้าว เห็ดข้าวกำพี่น้อง เห็ดดำครับเห็ดข้าวกำ นะครับ บ่ย่านผีบ่ออกดอกเดียวนี่ โอ้ เจมันโพด อือ มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากซะเหลือเกินในที่เราจะตามหาเห็ดเนี่ย ปฏิโท เอาเอาคือเก่าหั่นล่ะ ครับ แทนแทนแทน จ้าเอ๋ <laughs> เออ เรามาเจอกันจนได้นะ เจ้าเห็ด โอ้ น้อพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ได้แล้วครับดอกหนึ่ง เนาะ ผ่านมาสามปลาแล้วพี่น้อง ผ่านมาสามปลาแล้วครับ ยังมิดซีรีอยู่ มิดเป็นมิด โอ้ สงสัยยัน ยันได้ซ้ำได้แล้วนี่แหละ อ้าวผมเจอร่องรอยแล้วครับ ผมเจอร่องรอยแล้วครับ เนี่ย แสดงว่ามีคนเขาป่าครับพี่น้องที่เคลียร์เห็ดแบบนี้ อ้าว คือสีบมานครับมื้อนี้
มาค่ะมาปวกดอกหนึ่ง
เอาไปรุ่นกันนี่ครับ เห็ดปวกบ่ เห็ดปวกอะไร
ปวกขี้ไก่
เห็ดปวกขี่ไก่ เอาเอาคือเก่าหั่นล่ะ ไปแกงใส่กันเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ โอ้ย เป็นประวัติศาสตร์เลยนะเนี่ยหาเห็ดบ่หมานเนี่ย นะครับเนาะฮะอุตส่าห์ก็ตามหมานมาเอาไปลุ้นกันดีครับ พี่น้อง มันคือบ่มีหมูเนี่ยเนาะโอ้ยเห็ดคาพี่น้อง ยังแข็งแข็งอยู่ครับ ดอกเดียวพี่น้องเอ้ย
ย่านผีหลอกหลอกเลย
โอ้ย ยัดแล้วละมันนี่ <coughs> สุดท้ายเราก็มาเจอกันจนได้ หลายวันแล้วที่เราไม่ได้เจอกัน แต่ข้าไม่เอาเจ้าวันนี้ เจ้าก็ต้องเฒ่า สิเฒ่าก่อน นะครับเนาะน่าสวยงามมาก อ้าว สูงยาวเขาดีครับพี่น้อง อือหือ อะไรมันจะสวยขนาดนี้ แม่ ยนโฉมกันชัดๆนะครับ เห็ดเพิงนกยุงครับพี่น้อง อ่าแต่ว่าเฮาสิบ่เบิดนะครับ เอาไว้เป็นเสือมันนะครับเนาะ เปาะ ไปเป็นเสือเด้อ ออกกันคนกินอีก มันเยี่ยมมากไป เห็ดเพิงข้าวเจ้าครับพี่น้อง โอ้ย มันคือสิคูไว้ว่าเนี่ย เอามาตัดตีนไว้ อะไร อะไรอะไรอะไร อุ้ย อุ้ยเห็ดออกหน่อยขนาดพี่น้องเอ้ย เห็ดออกหน่อยขนาดนะครับ ห่างละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เห็ดปวกแค่หน่อย
เท่าแล้ว
เท่าแล้ว อันนี้เห็ดเพิงข้าวเจ้าก็เท่าแล้ว เท่าแล้วครับ โอ้เอาไปลุ้นน้ำกันอีกพี่น้อง เห็ดไข่ครับพี่น้อง เห็ดไข่ครับ
อันนี้ก็จะแบบเปื่อยเบิดแม่
สวยๆครับสวยๆอู้ สวยๆ อหย่างนี่ มันจะเน่าแล้วบ่นี่ จนเน่าพี่น้องเอ้ยดอกนี่ จนเน่าถิ่ม โอ้ มาซาหลาย จะเอะ โอ้ย กำลังออกหลายๆพี่น้อง ออกหลายๆ เห็นเลยก็เอา
พ่อทั้งก็มี
นี่ล่ะ ยังสิบ่ใหญ่คือเก่าครับ ใหญ่บ่ใหญ่คือเก่า
อุ้ยจนเน่าเฮ็ด
เจอแล้วมันก็ต้องเอาพี่น้องเอ้ย เน่
ที่ละพ่อ
หึ
ดูดิ
นี่เอาเอาคือเก่าอ๋อขาก็บ่ได้บัดเอาเอา
ดอกเริ่มเลย
ปาดแสดงว่าคนบ่มาหาพี่น้องเอ้ยนี่ติล่ะ
คนบ่มา
เน่า
เน่าเบิดค่ะ
อันผู้ขาก็บ่ค่อยได้มานะพี่น้องเนาะเบิ่งหน้าทงนี่ นะครับเอา เอาไปจี โอ้ยนี่ล่ะพี่น้องสิสรุปให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย นะครับ โอ้ยมือนี้เป็นหาเป็นเอียงที่หาเฮ็ดยากที่สุดแหละครับพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ค่อยออกเนาะครับเนาะ มันไม่ค่อยออกแล้ว ฝนมันตกคักพี่น้องมันบ่แดดอากาศมันบ่เอาเนาะครับเนาะ มีแต่หญ้าพี่น้อง มีแต่หญ้า ไล่กลัวนี่สงสัยสิ ได้ดอกได้ได้ได้หากระสอบกับบุญหัวแล้วนะตอนนี้คิดว่า นะครับ อ้าวพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายครับ พาพี่น้องมาเลาะป่าคือเก่านะครับเนาะ ก็ห่างๆเนาะครับเนาะบ่ได้พามาเก็บเห็ดกับไปลงเขื่อนแน่นะครับ ก็ว่าสิถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ แต่ว่ามันถ่ายบ่ได้พี่น้องฝนตกครับ ถ่ายคลิปบ่ได้เลยอยู่เขื่อนก็ได้นะครับเนาะ อ้าวสำหรับมื้อนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณหลายๆด้วยครับอย่าลืม กด ซับสไครบ์ นะครับอ่าสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเนาะอ่ากดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ จะได้แจ้งเตือนนะพี่น้องเนาะ กาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่ครับบ่าวอุบลคนโก้